สวัสดีครับ นี่คือการบรรยายสรุปวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายนะครับ ในการบรรยายเนติบัณฑิตสมัยที่ เจ็ดสิบแปด ครับ โดยตอนนี้ก็เป็นตอนที่ หนึ่ง ครับ โดยวิชาภาษาอังกฤษของเนติบัณฑิตนะครับ ก็จะมีด้วยกัน สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็เป็นการแปลคำศัพท์นะครับ ก็จะมีคำศัพท์สั้นๆมาให้นะครับ แปลเป็นภาษาไทยครับ มี สี่ ข้อ ข้อละ หนึ่ง คะแนน และในส่วนที่ สอง ก็เป็นการแปลประโยคยาวๆนะครับ ของมันเป็นเป็นภาษาอังกฤษครับ ให้เป็นภาษาไทยครับ ก็มี สี่ ข้อ ข้อละ หนึ่ง คะแนนเช่นกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าข้อที่หนึ่งและเอ้ย ในส่วนที่ หนึ่ง และส่วนที่สองเนี่ย ก็จะมีอาจารย์แต่ละท่านมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยก็เป็นเรื่องของการ Reading การจับใจความแล้วเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้องที่สุด ก็จะมีตัวเลือกให้ สี่ ตัวเลือกนะครับ ตอบถูกก็จะได้ไป สอง คะแนนครับ โดยจุดที่น่าสนใจของส่วนที่สามเนี่ยก็คือในสมัยที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ จะเป็นโจทย์ของท่านอาจารย์เศรษฐศิรินะครับ ส่วนสมัยที่ เจ็ดสิบหก เนี่ยก็เป็นท่านอาจารย์วิชยานะครับ และสมัยที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็เป็นท่านอาจารย์สุธาทิพย์นะครับ ส่วนในสมัยที่ เจ็ดสิบแปด ที่เราจะกำลังจะสอบเนี่ยก็จะเป็นของท่านอาจารย์ปนพพรนะครับ แต่ว่าท่านอาจารย์เนี่ยในตอนนี้ยังบรรยายไม่แล้วเสร็จนะครับ โดยยังเหลือคาบสุดท้ายอีกหนึ่งคาบนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์จะกลับมาบรรยายอีกครั้งในเดือนมีนาคมนะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นช่วงที่เรากำลังจะสอบพอดีนะครับ ก็เราจะสอบในช่วงเมษายนนะครับ เราจะได้เนื้อหาสุดท้ายของอาจารย์ปนพพรนะครับ ซึ่งเชื่อว่าจะมีเนื้อหา Reading ที่เราต้องเก็บ สอง คะแนนให้ได้นะครับ โดย Target เดิมนะครับที่เราบอกว่าจะสามารถเก็บได้ตั้งแต่ธันวาปี หกแปด ปีนี้นั้นก็ไม่สามารถเป็นไปได้นั่นเองนะครับ ต้องรอเดือนมีนาเลยครับสำหรับการบรรยายสรุปครั้งที่หนึ่งเนี่ยผมก็จะนำเนื้อหาของท่านอาจารย์ปนพพรนะครับ ที่ท่านอาจารย์ได้บรรยายสักตั้งแต่ประมาณ สาม ครั้งเนี่ยเอามาสรุปให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ว่าจะมีคำศัพท์ประโยค หรือว่า Reading อะไรที่ท่านอาจารย์เกริ่นไว้คร่าวๆไว้แล้วบ้างนะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์เก่านะครับ สมัยที่ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ส่วนตัวคำศัพท์ที่ออกไปแล้วจะมี freedom of speech use of force แล้วก็ administrative case นะครับ ที่ออกโดยท่านอาจารย์ปนพพรครับ ครับสำหรับในปีนี้นะครับคำศัพท์ของท่านอาจารย์นะครับ ก็จะมีคำว่า public นะครับ ที่แปลว่ากลุ่มชนสาธารณชนนะครับคำว่า private แปลว่าเอกชนนะครับ public order ความสงบเรียบร้อยของประชาชน state ที่แปลว่ารัฐ population ประชากร territory ดินแดน Sovereign อำนาจอธิปไตย government รัฐบาล administration รัฐบาลนะครับ แล้วก็ element แปลว่าองค์ประกอบครับ ศัพท์ต่อมาก็จะมีคำว่า rule of law ครับ หลักนิติธรรม legal state หลักนิติรัฐ promulgate ประกาศ Sovereignty อำนาจอธิปไตย Sovereign ที่แปลว่าผู้ปกครองนะครับ ก็ Treaty สนธิสัญญา Convention อนุสัญญา Agreement ความตกลง Protocol พิธีสาร Memorandum of Understanding นะครับ บันทึกความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู นั่นเองครับ Declaration ปฏิญญา Statute ธรรมนูญ Charter กฎบัตรนะครับ Use of force อันนี้เคยออกไปแล้วนะครับ การใช้กำลัง Proportionality ความสมสัดส่วน Armed Attack การโจมตีด้วยอาวุธ Self Defense การป้องกันตนเอง Embody แปลว่าการบัญญัติการกำหนดไว้ Provision บทบัญญัติ ข้อกำหนด ศัพท์ต่อมาครับ Right สิทธิ Human Right สิทธิมนุษยชน Constitutional Right สิทธิตามรัฐธรรมนูญ Liberty เสรีภาพ Freedom ก็แปลว่าเสรีภาพเช่นเดียวกัน Freedom of Speech อันนี้ออกสอบไปแล้วนะครับ แปลว่าเสรีภาพในการพูด Freedom of Expression เสรีภาพในการแสดงออก Duty แปลว่าหน้าที่ Legislation การบัญญัติกฎหมายนะครับ Constitution รัฐธรรมนูญ Bill แปลว่าร่างกฎหมาย Act แปลว่าพระราชบัญญัติ Decree ก็คือกฎและก็คำสั่งทางกฎหมายนะครับ Royal Decree ก็คือพระราชกฤษฎีกา Emergency Decree ก็คือพระราชกำหนด Statute นะครับ ตัวบทกฎหมาย Recommendation of the President of the Supreme Court นะครับ ก็คือคำแนะนำของประธานศาลฎีกา Regulation ข้อบังคับข้อกำหนดของประธานศาลฎีกา Judicial Regulation ระเบียบราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมนะครับ Announcements หรือว่า Notification แปลว่าประกาศ Separation of Power หลักการแบ่งแยกอำนาจ Democracy ระบอบประชาธิปไตย Due Process กระบวนการที่ถูกต้องแห่งกฎหมาย Substantive Due Process กระบวนการอันควรแห่งกฎหมายในทางเนื้อหา Procedural Due Process ก็จะมี สอง ความหมายนะครับ ความหมายแรกความถูกต้องแห่งกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมาย ความหมายที่สองก็คือกระบวนการอันควรแห่งกฎหมายในทางวิธีสบัญญัติ มาดูในเนื้อหาส่วนที่สองนะครับ การแปลประโยคยาวๆให้เป็นภาษาไทยนะครับ ท่านอาจารย์ปนพรได้ออกประโยคอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ประโยคแรกนะครับ The Constitution is the supreme law of the country นะครับ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะครับ ออกไปในสมัยที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ สมัยที่ เจ็ดสิบหก ก็ออกประโยคที่ว่า separation of power Is a doctrine of constitutional law under which the three branches of government, executive, legislative, and judicial, are kept separate นะครับ ก็เป็นเรื่องของอำนาจอธิปไตยนะครับ การแบ่งอำนาจอธิปไตยนะครับออกไปแล้ว ส่วนสมัยที่แล้วนะครับ สมัยที่ เจ็ดสิบเจ็ด ออกมาตรา ห้า ของรัฐธรรมนูญนะครับ ก็คล้ายๆ คล้ายๆ สมัยที่ เจ็ดสิบห้า เลยนะครับ ลองมาดูสมัย เจ็ดสิบแปด ครับ อาจารย์ท่านยกตัวอย่างประโยคยาวๆอะไรบ้างครับ มารับชมกันเลยครับ อ่า มาดูประโยคแรกครับ Rule of law is a principle under which all person, institution and entity are accountable to law that are นะครับ หลักนิติธรรมคือหลักการปกครองที่บุคคลสถาบันและหน่วยงานทุกภาคส่วน ต้องมีความรับผิดชอบต่อกฎหมายที่มีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ Publicly promulgate นะครับ ก็คือมีการประกาศใช้เป็นการทั่วไปนะครับ การทั่วไปก็ publicly promulgate ก็คือประกาศใช้นะครับ equally enforced มีการบังคับใช้อย่างเท่าเทียม equally เท่าเทียม enforce บังคับใช้ครับ independently adjudicate นะครับ มีการตัดสินคดีโดยอิสระนะครับ adjudicate ก็คือการตัดสินคดีครับ independently โดยอิสระ and consistent with international human rights principle ครับ มีความสอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศครับ ประโยคต่อมา Charter of the United Nations ครับ ก็แปลว่ากฎบัตรสหประชาชาติ The organization is based on the principle of the sovereign equality of all its members แปลว่าสมาชิกทั้งปวงเนี่ยจะต้องระงับกรณีพิพาทระหว่างประเทศของตน โดยสันติวิธีในลักษณะการอ่ะ uh, all members shall settle their international dispute by peaceful means in such a manner that international peace and security and justice are not in danger ครับ โดยอะไร โดยลักษณะการเช่นที่จะไม่เป็นอันตรายแก่สันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ และความยุติธรรมนะครับแปลสั้นๆประมาณนี้ ส่วนต่อมาครับ อีกประโยคนึงนะครับ All members shall refrain in their international relation from the threat or use of force against the territorial Integrity or political independence of any state or in any other manner inconsistent with the purpose of the United Nations ครับ ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ สมาชิกทั้งปวงจะต้องละเว้นการคุกคาม อืม ละเว้นการคุกคาม ในการใช้กำลังต่อบูรณภาพแห่งอาณาเขต หรือเอกราชทางการเมืองของรัฐใดๆ หรือการกระทำในลักษณะอื่นใด ที่ไม่สอดคล้องกับความมุ่งหมายของสหประชาชาติครับ ก็เป็นประโยคยาวๆ แต่ว่าคิดว่ายากเกินไปนะครับ อาจจะยังไม่น่าสนใจนะครับ ประโยคที่น่าสนใจต้องประโยคสั้นๆประมาณนี้ อ่า ออกข้อสอบได้ เราแปลได้ อ่ะ มาดูการแปลครับ Thailand is one and indivisible kingdom ครับ ก็มาจากรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้นะครับ มาจากรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตราหนึ่งนะครับ The state shall ensure that the law is strictly observed and enforced นะครับ รัฐต้องดูแลให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด All persons are equal before the law and shall have rights and liberties and be protected equally under the law นะครับ บุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพ และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน A person shall enjoy the right and liberty in his or her life and person บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายนะครับ สี่ประโยคนี้เป็นประโยคที่น่าสนใจมาก ควรจดจำกันไว้ให้ดีครับ ต่อที่ประโยคยาวๆครับ Every human being has the inherent right to life มนุษย์ทุกคนครับ มีสิทธิ์ในชีวิตติดตัวมาแต่กำเนิดนะครับ Human being คำนี้ต้องต่อเนื่องกันนะครับ แปลว่ามนุษยชาติ มนุษย์ทุกคนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ This right shall be protected by law สิทธินี้จะต้องได้รับความคุ้มครองโดยกฎหมาย No one shall be arbitrarily deprived of his life บุคคลใดจะถูกพรากชีวิตโดยอำเภอใจไม่ได้นะครับ ประโยคถัดมา Everyone has the right to liberty and security of person บุคคลทุกคนมีสิทธิในเสรีภาพและความมั่นคงในร่างกาย No one shall be subject to arbitrary arrest or detention บุคคลใดจะถูกจับกุมหรือกักขังโดยอำเภอใจมิได้ No one shall be deprived of his liberty except on such ground and in accordance with such procedure as are established by law บุคคลใดจะถูกพรากเสรีภาพไปมิได้ เว้นแต่โดยเหตุผลและตามกระบวนการที่กฎหมายได้บัญญัติไว้ครับ Everyone is entitled to all the rights and freedoms set forth in this declaration without distinction of any kind, such as race, color, sex, language, religion, political or other opinion, national or social origin, property, birth, or other status. บุคคลทุกคนย่อมมีสิทธิและเสรีภาพทั้งปวงตามที่กำหนดไว้ในปฏิญญานี้ โดยปราศจากความแตกต่างไม่ว่าชนิดใดๆ เช่น เชื้อชาติ ผิว เพศ ภาษา ศาสนา ความคิดเห็นทางการเมือง หรือทางอื่นใด พื้นเพทางชาติกำเนิดหรือสังคม ทรัพย์สิน การเกิด หรือสถานะอื่นใด มาต่อกันที่ประโยคสั้นๆ และน่าสนใจดีกว่านะครับ Everyone has the right to life, liberty and security of person ครับ บุคคลทุกคนมีสิทธิในการมีชีวิตเสรีภาพ และความมั่นคงในร่างกายนะครับ This Act shall come into force after ninety days as from the date of its publication in the Government Gazette นะครับ พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด เก้าสิบ วัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปครับ This notification shall come into force as from the day following date of its publication in the Government Gazette ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปครับ สองประโยคนี้คล้ายๆกันนะครับ ก็จำไว้ให้ดีครับ ประโยคสุดท้ายครับ uh, The President of the Supreme Court shall be in charge of this Act ครับ ให้ประธานศาลฎีการักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ เรามาถึงส่วนที่สามนะครับ ส่วนที่สามเป็นเรื่องของ Reading อ่านจับใจความแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์ปนพรไม่เคยออกมาก่อนนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าในสมัยที่ เจ็ดสิบแปด นี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาของท่านอาจารย์ปนพรนะครับ มาดูกันครับว่าท่านอาจารย์ได้ให้ข้อแนะนำหรือว่าข้อสังเกตในการสอนยังไงบ้างนะครับ Reading ตัวแรกนะครับคำว่า use of force นะครับ หรือว่าการใช้กำลังนะครับ Use of force นะครับ No principle of the charter is more important than the principle of the non-use of force as embodied in Article two Paragraph four นะครับ การใช้กำลังไม่มีหลักการใดในกฎบัตรที่จะมีความสำคัญไปกว่าหลักการไม่ใช้กำลังดังที่ปรากฏอยู่ในข้อ สอง วรรค สี่ ครับ Article fifty-one of the U N Charter acknowledge self-defense as an exception to the prohibition against the use of force. This provision explicitly, explicitly allow a state to use force in response to an armed attack by another state. ข้อ ห้าสิบเอ็ด แห่งกฎบัตรสหประชาชาติยอมรับว่าการป้องกันตนเองเป็นข้อยกเว้นของข้อห้าม ไม่ให้มีการใช้กำลัง บทบัญญัตินี้อนุญาตให้รัฐสามารถใช้กำลังได้อย่างชัดเจน เพื่อเป็นการตอบโต้การโจมตีด้วยอาวุธจากรัฐนะครับ ท่านอาจารย์ก็ guideline ไว้ว่า ถ้าท่านอาจารย์ถามว่า this provision เนี่ยแปลว่าอะไร เราจะตอบว่ายังไงครับ What does this provision mean ครับ คำตอบก็คือ Article fifty-one of the U N Charter นั่นเองนะครับ เนื้อหาต่อมาครับ เป็นเรื่องของการรุกรานครับ Act of Aggression นะครับ The purpose of the United Nations are นะครับ วัตถุประสงค์ของสหประชาชาติคือ to maintain international peace and security ธำรงไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงนะครับ ระหว่างประเทศ and to that end นะครับ และมุ่งต่อจุดหมาย to take effective collective measure for the prevention and removal of threat or the peace นะครับ จุดมุ่งหมายปลายทางอันที่จะได้ดำเนินมาตรการร่วมกัน อันมีผลจริงจังเพื่อป้องกันการขจัดปัดเป่าการคุกคามต่อสันติภาพ and for the suppression of act of aggression or other breach of the peace และเพื่อปราบปรามการรุกรานหรือล่วงละเมิดต่อหรือล่วงละเมิดอื่นต่อสันติภาพนะครับ and to bring about by peaceful means and in conformity with the principle of justice and international law adjustment or settlement of international dispute or situation which might lead to a breach of the peace นะครับ ตลอดจนนำมาโดยสันติวิธีและสอดคล้องกับหลักการแห่งความยุติธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งการปรับปรุงหรือระงับกรณีพิพาทหรือสถานการณ์ระหว่างประเทศอันจะนำไปสู่การล่วงละเมิดสันติภาพได้ อันนี้ก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ คำศัพท์ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมี collective measure มาตรการร่วมกันนะครับ suppression การปราบปราม breach of the peace การละเมิดสันติภาพนะครับ settlement of the international dispute การระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศ conformity ความสอดคล้อง การเป็นไปตามครับ มาถึงมาตรา ห้า ของรัฐธรรมนูญของเรานะครับ อันนี้เคยออกข้อสอบในส่วนที่เป็นประโยคไปแล้วนะครับ ก็คือประโยคแรกนะครับ Section five The Constitution is the supreme law of the state นะครับ ออกไปเมื่อสมัยที่ เจ็ดสิบเจ็ด ล่าสุดนี่เองนะครับ The provision of any law, rule or regulation or any act นะครับ มาตรา ห้า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมาย กฎหรือข้อบังคับ หรือการกระทำใดนะครับ which are contrary to or inconsistent with the Constitution shall be unenforceable ครับ กฎหรือข้อบังคับ หรือการกระทำใดที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติหรือการกระทำนั้น เป็นอันใช้บังคับมิได้ครับ Whenever no provision under this Constitution is applicable to any case, an act shall be performed or a decision shall be made in accordance with the Constitutional Convention of Thailand under the democratic regime of government with the King as head of state ครับ เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใด ให้กระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้น ไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คำศัพท์จากหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ ก็มี Supreme Law กฎหมายสูงสุด Provision บทบัญญัตินะครับ Rule of Regulation กฎหรือข้อบังคับ Contrary to หรือ inconsistent with นะครับ ขัดหรือแย้งต่อนะครับ Unenforceable ใช้บังคับไม่ได้ หรือไม่มีผลทางกฎหมายนะครับ Applicable บังคับใช้แก่ Constitutional Convention ประเพณีการปกครองทางรัฐธรรมนูญ Democratic Regime of Government with the King as Head of State ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ Reading ที่อาจารย์บอกว่าให้เน้นครับนะครับ กลับไปดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ Section เจ็ดสิบเก้า นะครับ หรือว่า Section seventy-nine The National Assembly consists of the House of Representatives and the Senate ครับ มาตรา เจ็ดสิบเก้า รัฐสภาประกอบด้วย สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานะครับ Joint or separate sitting of the National Assembly shall be in accordance with the provision of the Constitution นะครับ การประชุมร่วมกันหรือการประชุมแยกกันของรัฐสภาให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ No person shall concurrently be a member of the House of Representatives and a Senator บุคคลจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาในขณะเดียวกันมิได้ คำศัพท์สำคัญนะครับ National Assembly รัฐสภาครับ House of Representatives สภาผู้แทนราษฎร Senate วุฒิสภา Joint or separate sitting การประชุมร่วมกันหรือการประชุมแยกกัน In accordance with ครับ ให้เป็นไปตามหรือว่าสอดคล้องกับ Concurrently ในขณะเดียวกัน พร้อมกันนั้นนะครับ Senator สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนั่นเองครับ Reading หัวข้อต่อมาครับ Sovereignty belong to the people อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน Article one Section one Congress มาตราหนึ่งส่วนที่หนึ่งรัฐสภา All legislative power herein grant grant นะ shall be vested in a Congress of the United States which shall consist of a Senate and House of Representatives นะครับ อำนาจนิติบัญญัติทั้งปวงที่ได้รับมอบตามที่ระบุไว้ในที่นี้จะต้องเป็นของรัฐสภาแห่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งประกอบด้วยวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรครับ Article two Section one นะครับ Uh, the executive power shall be vested in a President of the United States of America มาตราสองส่วนที่หนึ่งอำนาจบริหารจะต้องเป็นของประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาครับนี่ก็เป็นเรื่องของเอ่อรัฐธรรมนูญของอเมริกานะครับ ศัพท์ที่น่าสนใจนะครับ Sovereignty อำนาจอธิปไตย Legislative power อำนาจนิติบัญญัตินะครับ Executive power อำนาจบริหาร Vest in ครับ มอบให้แก่หรือว่าเป็นของครับ Consist of นะครับ ประกอบด้วย ต่อมาเป็นเรื่อง due process นะครับ Due process language appear in the federal constitution in the form of the Fifth Amendment which declare that no person Be deprived of life, liberty or property without due process of law ครับ ถ้อยคำเรื่องกระบวนการอันควรแห่งกฎหมาย ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญแห่งอเมริกา ในรูปแบบของการแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ ห้า ซึ่งประกาศไว้ว่าบุคคลใดจะพรากถูกพรากชีวิต เสรีภาพหรือทรัพย์สิน โดยปราศจากกระบวนการอันควรแห่งกฎหมายมิได้ อีกประโยคนึงครับ The due process right established by the fourteenth Amendment guarantee that the government cannot take a person's basic right to life, liberty or property without due process of law. สิทธิในกระบวนการที่ถูกต้อง ซึ่งถูกกำหนดขึ้นโดยบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมบทที่ สิบสี่ รับประกันว่ารัฐบาลไม่สามารถพรากสิทธิพื้นฐานในชีวิต เสรีภาพหรือทรัพย์สินของบุคคล โดยปราศจากหลักกระบวนการที่ถูกต้อง และเนื้อหาสุดท้ายครับ ยังอยู่ที่เรื่อง due process นะครับ Due process a course of legal proceeding according to rule and principle that have been established in a system of juris jurisprudence for the enforcement and protection of private rights. หลักกระบวนพิจารณาที่ถูกต้องคือกระบวนการดำเนินคดีตามข้อกำหนดและหลักการที่ได้ถูกวางรากฐานไว้ในระบบนิติศาสตร์ เพื่อบาเพื่อการบังคับใช้และคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลครับ In this case ในแต่ละกรณี Due process contemplate an exercise of the power of government as the law permit and sanction กระบวนการพิจารณาที่ถูกต้องคำนึงถึงการใช้อำนาจของรัฐตามที่กฎหมายอนุญาตและให้การรับรองนะครับ สำหรับท่านอาจารย์นะครับก็ให้ ความหมายของคำว่า jurisprudence นะครับก็หมายถึงนิติศาสตร์นั่นเองนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนแรกของเนื้อหา การบรรยายสรุปวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายนะครับของท่านอาจารย์พนพรครับ ซึ่งท่านอาจารย์เหลือการบรรยายหนึ่งครั้งนะครับในเดือนมีนาคมนะครับ ช่วงนี้ผมจะทำคำศัพท์ของท่านอาจารย์ อื่นๆมาสรุปไว้แล้วทำคลิปปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ